ราศีพิจิกครับเป็นหนึ่งในสี่ราศีดวงดีสัปดาห์นี้นะฮะ งวดนี้รอบนี้มีดีที่เสน่ห์เสน่ห์แรงนะครับดาวประจำตัวของเราคือดาวอังคารโคจรเป็นมหาอุดนะครับโอ้โหพลังงานล้นเหลือ ดาวศุกร์คือเสน่ห์โคจรได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์เสน่ห์แรงนะครับฉะนั้นช่วงนี้เหมือนกับเราทำงานเราเต็มที่กับสิ่งที่เราทำหรือเราทำงานจะเป็นงานประจำงานออฟฟิศ งานฟรีแลนซ์อะไรก็ตามนะครับ เสน่ห์หมายถึงบางทีผู้ใหญ่เมตตาเสน่ห์มีคนเห็นคุณค่าในฝีมือการทำงานของเรานะฮะ เราจะมองเสน่ห์เป็นเรื่องของความรักความใคร่อย่างเดียวบางทีเสน่ห์ ผู้ใหญ่เมตตาให้งานดีๆกับเราก็ได้ช่วยเหลือในยามที่เราทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจ ก็ช่วยให้เราผ่านพ้น ในเหตุการณ์ต่างๆไปได้มันก็ดีถูกไหมฮะ นี่คือจังหวะดาวที่มันเด่น มุมดาวดีอย่างนะฮะคือในช่วงนี้ถ้าเราจำเป็นต้องทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษ ก็สำเร็จนะฮะนี่จังหวะดาวมัน เด่นหลายละลอกเลยนะครับเผื่อเพื่อนๆมีไอเดียอยากทำอยากคิดอยากเคลียร์อยากแก้อยากจัดการโอเคลุยทำได้นะครับ และเรื่องต่อมานะครับเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าดาวประจำตัวของเราคือดาวอังคาร โคจรได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับเหมือนกับว่าสนามมันเข้ามาพอดีมันก็เลยทำให้ ในช่วงนี้อุปสรรคต่างๆมันเคลียร์ได้หมดมีข่าวดีที่รอคอย มีข่าวดีเรื่องของเงินทองแต่รายจ่ายเยอะนะ รายจ่ายผมเชื่อว่า บางทีนึกถึงรายจ่ายแล้วถอนหายใจแปดละลอกนะครับแต่ข้อดีคือโอเคเงินเข้าแล้วเข้าทันแล้วก็เข้าได้ เกินรายจ่ายก็คือได้รับพอที่จะชำระ เรื่องของรายจ่ายต่างๆได้เป็นพิเศษนะครับมีเงินพิเศษเข้า จังหวะดาวการ พูดคุยเจรจาเด่นนะเพื่อนๆครับมีเรื่องอะไรที่ต้องพูดคุยหรือ โน้มน้าวใจใครไหมฮะมันมีโอกาสที่จะคุยแล้วคนเชื่อถือเชื่อฟัง มีโอกาสที่เวลา พูดหรือสนทนาต่างๆนะครับ ผลลัพธ์ออกมาเป็นไปได้ดีด้วยดีนะครับ ฉะนั้นพอเรารู้ดวงแบบนี้ถ้าใครค้าขาย ช่วงที่คุยกับลูกค้าคู่ค้าคู่เจรจาสำเร็จ ถ้าใครที่ไม่ได้ค้าขายแต่ว่าทำงานประจำอย่างที่บอกตอนแรกนะฮะผลงานดีแล้วก็มีผู้ใหญ่เห็น คุณค่าเห็นศักยภาพของเรานะครับ มันก็ทำให้ เก็บ เครดิตนะครับในช่วงนี้ ได้เต็มที่นะฮะ ก็เลยเออเพื่อนๆมีอะไรทำทำเลย มีจะอะไรจะโชว์โชว์เลยมีอะไรที่จะต้อง เร่งรีบเคลียร์จัดการทำเลยนะครับนี่คือจังหวะดาวที่มันดี โอกาสใหม่ๆมาให้คว้าไว้เผื่อเพื่อนมีโอกาส อะไรพิเศษนะครับก็คว้าไว้นะฮะเผื่อมีใครมาทาบทามใครมาชักชวน ใครมานำเสนออะไรก็ตามเราลองพิจารณาดูแล้วเรารู้สึกว่าเออมันน่าทำ น่าลงมือหรือน่าซื้อน่าใช้ น่ารับงานนั้นก็ทำได้เลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะสังเกตดีๆว่า มันเป็นข่าวดีเรื่องงานถูกไหม เป็นข่าวดีเรื่องของวาจาพูดคุยคนเชื่อถือเชื่อฟังแล้วก็คนเห็นคุณค่าของเราศักยภาพของเราคน เห็นแล้วบางทีอาจจะ ชื่นชมนะครับนี่คือจังหวะและก็เด่น เรื่องเด่นๆต่อมานะฮะที่เขาว่าโชคดีเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ถ้ามีเรื่องอะไรที่แบบไม่สบายใจมีเรื่องที่มันกังวลทุกข์หรือกำลังจะย่ำแย่ เดี๋ยวมีทางแก้ทางออกนะฮะเพราะว่า ดาวประจำตัวของเราคือดาวอังคารนะฮะโคจรอยู่คู่กับดาวศุกร์ก็เรียกว่าดาวคู่มิตรมิตรคือคนช่วยเหลือ ดันประกบคู่กันในช่วงอย่างน้อยสัปดาห์นี้ ถ้ามีเรื่องกังวลร้อนใจไม่สบายใจ จะมีคนมาช่วยทันเวลาเสมอ หรือถ้าเราจำเป็นต้องขอร้องขอความเมตตา ขอความเห็นใจจากใครจะสำเร็จเสมอ นี่เห็นไหมจังหวะดาว มันมารวมๆกันนะอ่าโอกาสจังหวะหลายๆอย่างเข้าทางเรา มาดูนิดหนึ่ง ช่วงนี้เผื่อเพื่อนๆมีความคิดนะฮะอยากจะขยับขยาย อะไรส่วนตัวของเรานะครับ ทำได้นะ ลุยคุยนะฮะอยากจะขยายงานอยากจะทำอะไรนอกเหนือจากงานประจำนะบางทีอยากมีงานอดิเรกหรือบางทีไปเที่ยว หรืออยากซื้อของสำคัญของมีค่าของมีราคาสามารถซื้อได้ได้ของที่ดีราคาที่พึงพอใจ คุณภาพ ที่เราได้มาคุ้มค่าต่อเงินที่จ่ายไปเต็มที่ ช่วงนี้ได้จ่ายส่วนตัวเยอะนะสังเกตไหมฮะ อันนี้เราไม่ได้รวมค่าต่างๆ ที่เกี่ยวกับ ของใช้ต่างๆที่เราต้องซื้อโดยทั่วไปหรือว่าหนี้สินต่างๆที่เราต้องใช้หรือว่าค่าบัตรค่ารุ่นค่าหนี้ค่าอะไรก็ตามนะฮะแต่ว่า เรามีเกณฑ์ได้ซื้อของส่วนตัวที่อยากได้ด้วย มันอาจจะไม่ใช่ของแบบมีค่ามีราคามากมายแต่ว่ามีความสุขทางใจหรืออยากซื้อให้กับคนที่รักก็สามารถได้แถมมีโอกาสได้เดินทาง ไปในที่ที่เราเอออย่างน้อยก็ไปแล้วก็มีความสุข จะสุขระยะสั้นหรืออะไรก็ตามเพราะบางทีมันอาจจะไม่ค่อยว่าง ยาวๆเดี๋ยววันหยุดหรือเลิกงานได้ไป หรือได้เจอคนที่อยากเจอมานานนะฮะมีความสุขเกี่ยวกับสถานที่และคนด้วยแล้วก็การช็อปด้วยเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ หลากหลายอย่างในช่วงสัปดาห์นี้มันเข้าทางนะฮะจริงๆอุปสรรคมันมาตามปกติแต่ผมไม่ได้เล่าสักเรื่องเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องดวงดีก็เลยเล่าดวงดีๆให้ฟังนะฮะอุปสรรคมีนะฮะเช่นทำงานมีอุปสรรคนะครับแต่ผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องเดิมๆอะนะฮะ ก็จะไม่รู้จะเล่าทำไมในเมื่ออุปสรรคเรื่องงาน มีคนขัดแข้งขัดขาขัดคอบ้างหรือระวังหลุดหลงลืมบ้างอะไรเงี้ยคือเดี๋ยวเราก็แก้เกมได้นะฮะผมเลยดูว่าเอออะไรที่ดีๆให้ชื่นใจไว้เพราะว่าเพื่อนๆก็ต้องทำงานตามปกติอยู่แล้ว และปัญหาต่างๆมันก็เคยผ่านมาหมดแล้ว แถมเราแก้ปัญหาได้ไวขึ้นกว่าเดิมด้วยนะฮะ ฉะนั้นสัปดาห์นี้อุปสรรคมาเรื่องเดิมๆครับไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เลยแต่ผมก็ เตือนนิดนึงคือต้องมีสมาธิเพิ่มขึ้นนิดนึงนะฮะเพราะว่ามีดวงหลุดหลงลืม ดาวพุธสัมพันธ์กับดาวราหูนะฮะคนคนแบบ ตัวเองหลุดหลงลืมบ้างหรือคนรอบข้างทำงานหลุดบ้าง แล้วเราก็ต้องไปช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหารับผิดชอบ หรือบางทีอ่าถ้าเป็นไปได้นะฮะ ในระยะนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ เรา มีไอเดียอะไรใหม่ๆทำมันก็จะปวดหัวหน่อยเออทำอะไรดี เออวางแผนอะไรดีคือเนี่ยฮะผมดูว่าโดยรวมก็จะมีเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบและไอเดียใหม่ๆที่เอามาทำพร้อมๆกันมันเป็น สัปดาห์แห่งการใช้สมองเยอะมาก สัปดาห์แห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่หรือมีคนโยนงานยากๆมาให้แล้วก็ทำได้ดีเป็นพิเศษ แสดงว่างานโอเค เงินหมุนได้ไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นแก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จ แล้วก็การเจรจาต่อรองโอ้โหช่วงนี้ดีเลยเพื่อนๆครับ ช่วงนี้วาจาเราจะมีแบบอารมณ์ของวาทศิลป์เด่นมากปากการทูตเด่นมาก คือพูดอะไรคนเชื่อฟังมากกว่าเดิมนะฮะเครดิตช่วงนี้ดีมากนะครับ แล้วก็มีโชคฟลุกๆนะฮะเพื่อนๆครับ มีโอกาสมีโชคฟลุกๆนะฮะ โชคลาภช่วงนี้จะมาจากเรื่องของบ้านหรือครอบครัวนะครับเผื่อเพื่อนๆแบบ ชอบแบบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอ่าหรือว่า หาตัวเลขอะไรที่ตัวนี้อยู่นะฮะมีเลขบางบางอย่างในใจไว้แล้ว ช่วงนี้อยากหาเลขเพิ่มเติมอ่ะอยู่ที่บ้านนะฮะ เพื่อนๆเดิน มี คนเขียนเลขอะไรไม่รู้อยู่ที่เสาบ้านเราเห็นแวบๆไอ้นี่ยกตัวอย่างเฉยๆนะคือบางทีเราจะเจอ ทะเบียนบ้านที่เป็นรถอะไรก็ว่าไปนะฮะเลขที่บ้านเลขที่อะไรพวกนี้ครับเพราะว่าบางทีคนจะถูกยังไงก็ถูกนะฮะ คนจะไม่ถูกบางทีฝากเขาซื้อเขาลืมซื้อให้ก็มีนะฮะนี่ครับ แต่บอกว่าเออเลขมันจะอยู่แถวๆเนี้ยนะครับอยู่ใน ตัวเลขบ้านหรือรถที่จอดในบ้านอะไรเงี้ยเออเนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับ สุดท้ายนะฮะดวงความรักเด่น มีอะไรแฟนช่วย โสดอยู่ชอบใครคุย มีโอกาสได้สานความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับคนที่เราชอบ แฟนทำอะไรบางอย่างให้เรามีความสุขเป็นพิเศษ ถ้าทะเลาะเบาะแว้งกันก็กลับมาคืนดีได้ไว รวมถึงมีอะไรหรือปัญหาอะไรก็ตามช่วงนี้แฟนจะอยู่ข้างๆเราเสมอนะฮะโอเคครับเพื่อนๆครับนี่คือ หนึ่งในราศีดวงดีสัปดาห์นี้นะฮะ สองถึงแปดนะครับเพื่อนๆ ใช้ จังหวะดาวเด่นๆให้เกิดประโยชน์นะครับอะไรที่ว่าเออมันมีดีอะไรที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆก็ไปโฟกัสเรื่องนั้น แล้วมันจะได้ชัวร์ๆและบางทีได้มากกว่าเดิมด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆครับเป็นกำลังใจเสมอฮะสวัสดีครับ